เต่า ให้ดูเต่า
เต่าไม่ใช่ไต เรียกพ่อสิพ่อก่อนพ่อก่อนพ่อครับดิ
นก นกดินู่น อีกัวน่า
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เออรถรถรถไม่จับ
ตา
พ่อครับ
ตา ตาตาตา ตา ตา
นู่นจะเข้มาแล้ว
เล่ เดเด อืออือ อืออือ
อะไรลูกอะไร เฟียง มือเป็นอะไรเจ็บอะลูกขนาดให้ยายดูสิลูก
โดนอะไรอ่ะ
ไหนไหนให้ยายดูก่อน
อื
ก็ไม่มีอะไรอะลูก
อือ
เฟียง
อือ
เรียกพ่อที่พ่อ ปิดแล้วปิดแล้วมันจบ
คิวบาคือแดนสวรรค์เขตร้อน
อ้าว
ปลา
แต่เป็นสวรรค์ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่
ปลา
ปลาอะไรลูกนกนกฟลามิงโก้
น่าแปลกใจ นอกเมืองออกไปคือเกาะธรรมชาติอันน่าพิศวง
นู่นปูกลัวไหม
เต็มไปด้วยสัตว์ของคิวบาอันมีเอกลักษณ์
ไอ้กือ